สวัสดีครับ วันนี้เราจะกลับมาแข่งขัน Winning Eleven Pro Evolution Soccer สองพันเจ็ด นะครับ ซึ่งเราเล่นอยู่ในระบบ Fix นะครับ ระบบ Fix ก็คือควบคุมผู้เล่น คนเดียวเลือกมาเลยเราจะควบคุมใครครับ ตอนนี้เราอยู่ในโหมด Serie A ซีซั่นที่หนึ่งนะครับ ซึ่งนัดนี้ เราจะเป็น Serie A นัดที่ สามสิบสาม นะครับ อินเตอร์จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเรจิน่านะครับ เดี๋ยวเราไปดูอันดับตารางคะแนนก่อนนะครับ มิลานยังคงเป็นอันดับหนึ่งนะครับ แปดสิบสาม แต้มตามด้วยอินเตอร์ แปดสิบสอง โรม่า เจ็ดสิบหก นะครับ อันดับดาวซัลโวก็ยังคงเป็นมิลานครับ เจลาดิโน่ ยี่สิบสาม อินซากี้ ยี่สิบสอง ครับ ตามด้วยโรม่ากับอินเตอร์นะครับ หลังจากจบ ซีรีส์เอเราต้องต่อบอลถ้วยต่อเลยนะครับ เป็นรอบ semi-final leg สองนะครับ นัดแรกเราชนะไป สองหนึ่ง นัดนี้เราจะไปแข่งในบ้านปาม่าครับ เดี๋ยวเราไปเช็คตัวความฟิตก่อนเลยนะครับ ว่าเราจะเอาใครลงครับ เคปโปนี่ไม่ฟิตยังไงก็ต้องลงนะครับ <laughs> เพราะถ้าไม่ลงเราก็ไม่ได้ควบคุมครับ ผู้รักษาประตู อาจจะต้องอัดตัวจริงลงหรือเปล่าครับนี่เดี๋ยว โอ้โห เจอบอลถ้วย อัดตัวจริงลงนัดนี้ก่อน เตเลซี่ เตเลซี่ กัมปิโซเป็นเดอะเกาเหรอครับ โซลารี่ ปิโก้เล่นไม่ออกเลย เป็นโซลารี่เหรอครับโซลารี่ก็ เซซ่าลองเป็นเซซ่า กอตโซ กอตโซเป็นแม็กเวล ครับ สำรองสลาตันเลโคบ้าแม็กซี่ เดยัน ไมคอนกอตโซ่เหรอครับ เอ้ยเช็คความฟิตให้เรียบร้อยก่อนโอ้โห ซานูเอล เอาโกสำรองลงจะไหวไหมเนี่ย ถ้าเป็นไมคอน ถ้าเป็นไมคอน หรือจะเป็นโคโค่ ไม่งั้นก็ต้องเป็นโคโค่ โคโค่ โคโค่ มีเซนเนติ มิกอตโซ โซลารี่ คอมปิโซ ไมคอน เซนเนติก็ไม่ฟิต โซลารี่ก็ไม่เซซ่า โกสำรองนี่ไม่อยากเอาลงเลยนะครับ โกสำรองลงไปดูสิครับ ว่าจะไหวไหม คูดเหรอ คูดก็ไม่ได้เอาลงเลย คูด ส่ง ส่งใกล้ส่งไกล วิเอล่าวิเอล่านี่ก็ คูด ร้อยเก้าสิบยืนค้ำ อีโก้ไม่ฟิตเป็นเดยันเหรอครับ อิโซ เดี๋ยวเราฟรีคิกจัดฟรีคิกก่อนนะครับ ลองเป็นเดยันชุดข้างซ้ายเป็นเดยันข้างขวา ขวาเป็นเซซ่าลูกโทษเป็นเคปโป โอ้จัดผิดครับ คูดชุดเป็นเดยัน ซ้ายเป็นเดยันขวาเป็น กัปตันทีม เป็นเคปโปครับ อินเตอร์จะบุกจากซ้ายไปขวานะครับอยู่ในชุด น้ำเงินดำนะครับส่วนเลจิน่าทีมเยือนอยู่ในชุดขาวนะครับ เดี๋ยวเรามาเช็คอีกทีครับ ว่า จะเอาชุดนี้ลงจริงไหม ตัว ลงมากๆความฟิตมันเหนื่อยล้าเล่นไม่ออกนะครับ เดี๋ยวลองดูครับอ่า อินเตอร์จะบุกจากซ้ายไปขวาเริ่มเคลียร์ก่อนครับอ่า
Fans are providing a noisy and colourful backdrop for this great occasion.
บอลอยู่ที่ คูดครับคูดส่งมาครับ
They'll be looking to finish the job.
โอ้โหว่าไงครับ เซซ่าโอ้โห
Holds onto the ball.
ไปครับเขา เคโปล้อมงแล้ว
Good cross might give the first goal.
โยน โอ้โหโอ้โห
Adriano! And the keeper has it.
อาเดโนยิงลูกนี้ฉลับ
Carobio. Giosa. Nesto. Giosa.
อือหือเก็บไม่ได้ครับ
It was a clever move to intercept the pass.
อ่า
Cruz.
พูดว่าไงครับโอ้โหส่ง
Oh, a terrific breakout of defence.
Not a good challenge at all.
อ้าวโอ้โหอินเตอร์เสียฟาวครับ
Free kick it is. Could so easily have gone into the book then. But the ref has taken a lenient view there.
เซ ซ่าครับเซซ่า
He centers it!
เก็บโปส่งไปโอ้โหปีครับ
Coco.
วิ่งมาโอ้โหไม่ส่งครับ โคโค่
Ball given away.
เก็บโปต้องไปตัดถ้วยครับเออ
That was an awful pass. Too obvious.
โอ้โหคูดไม่เข้าบอล
Amoruso. Carobio. Nesto.
อินเตอร์ครองบอลไม่ได้ ครับ
They're in a good position down the right.
เรจิน่ายังบุกอยู่ครับ ตัดบอลไม่ได้ครับโอ้โหหวนออกมาครับ
Unbeatable. Impressive defending.
ล้ำหน้าไปแล้วครับ
And Dejan Stankovic.
เคโปขอบอลแล้วครับ
Crespo.
เดอะเกาเอาว่าไงครับเดอะเกา
Dacourt.
โอ้โหไปแล้วครับเคโปมาแล้วได้โยน ไหมครับ
They've broken free on the wing.
เคโปโอ้โหเดอะเกายิง ติด
He's gone out of play with a punch from the keeper there.
ไม่ถึงเคโปครับ โอ้โหติดประตูครับ
Who's waiting in the middle?
โอ้โหซ้ำโอ้ โหไม่ได้ซ้ำครับบอลกระชอก
In the safe hands of the keeper. Aronica. fifteen minutes gone in the first half. Crespo.
It's a good cross.
ว่าไงครับอาเดโนโอ้โหเข้าไป แล้วครับเคปโปโยนลูกนี้ครับ
Powerful shot. That puts them in front.
เห็นอาเดโนพอดีครับ
It's a powerful header. So the goal has pleased a huge number of fans in the stadium. Just listen to them.
เคปโปเห็นพอดีครับโยนไปครับอาเดโนบงโอ้โห
That was a magnificent ball in, Trevor.
Yes, but it wasn't just the cross. The header also matched it perfectly.
อาเดโนพอดีเลยครับ
This is how the goal happened, and they'll be glad to...
อินเตอร์นำไป หนึ่งศูนย์ แล้วครับ จากอาเดโนครับ
They've scored the first goal of the game. How do you think they'll reflect their approach now, Trevor?
โปโยนเข้าไป
Well, if anything, it might settle them down. I wouldn't be surprised to see a bit more patience in their build-up play.
โอ้โหเคปโป
Really stopped in his tracks there.
จับแล้วไม่อยู่ครับโดนเสียเหลี่ยม
Canasa. Passes back to the keeper.
ต้องบีเข้าไปครับ ไม่ถึงเคป โปครับ
No accuracy with the pass. Amoruso. Mesto.
โอ้ต้องช่วยกันครับต้องช่วยกัน
Done well there.
เดอะเกาว่าไงโอ้โหไปไม่เป็นเดอะเกา
Maxwell. Here's Crespo.
ไปครับคูดโอ้โหกลับหลังอีกคูด
Maxwell.
ไปครับเคปโป
Cesar. Launches an early cross.
ไม่ถึงเคปโปครับ
Well worked to win the ball. Coco. thirty minutes into the first half.
โอ้โหเคปโปส่งไม่ผ่านครับดีดไม่ออก
Rolando Bianchi. Canasa.
ว่าไงครับอาเดโน
Get the ball back.
โยนไหมโอ้โหไม่ได้ครับ
Mesto.
โอ้โหหลุดของหลังเราว่าไงครับ
Great ball through. Shooting chance here.
โอ้ หวดออกไปครับอืมอาเดโนได้ไหม
And Adriano. Cesar.
เซซ่าซัมปาโยเซซ่าไปแล้ว
Looking for support now.
เคปโปไปแล้วครับโยนเลย
Great cross.
โอ้โหอาเดโนจับหลุด
It's been cleared. Here's Dacor. They give away possession. Rolando Bianchi. De Rosa. Aronica. Carobio. What an opportunity to pull even.
ว่าไงครับ อินเตอร์สกัดได้ไหมโอ้โหประตูไม่ออกมาครับมือสองโอ้โห
And he sends it in. A throw in given away in a dangerous position.
ประตูมือสองเราไม่ออกมาโดด เลย
They're in a good position down the left.
ไปก่อนครับโอ้อาเดโนแหวกไปแล้วเคโปมาแล้วครับโยนเลยชิปเลย
Keep possession. Crespo.
โอ้โหยิงติดครับวิ่งไม่ออก
That's a keeper's ball there.
There'll be one extra minute for stoppages. Materazzi. Here's Adriano. Canasa.
จบครึ่งแรกครับอินเตอร์อยู่หนึ่ง
First half has come to a close then here, and the players head off to the dressing rooms.
ศูนย์ครับ
I would think both managers will be hoping to spark a number of their players into life during the break. So, Trevor, what did you think of the first half?
Well, I'd say it's been a terrific game so far. Very exciting.
อินเตอร์มาครับลูกนี้ครับอา เดโนติด
Enjoyable stuff.
ครับ
So the scoreline reads one nil as the teams prepare for the next forty-five minutes.
ลูกนี้ก็โยน มาเดอะเกายิงติดอีก วอลเล่ด้วยซ้ายติดครับโอ้โห ตรงนี้เคปโปได้บอลครับเคปโปโดนชิปครับ อาเดโนมงเลยครับ ลูกนี้ครับเคปโปยิงสวนครับติดโอ้โห เดี๋ยวเราไปดูนะครับ ชนะไปแล้วก็มีอูเดนิเซ่เอมโปลีชนะแอตแลนตา หนึ่งศูนย์ นะครับ โรม่านำคาตาเนียอยู่ หนึ่งศูนย์ อัคโคลีตามมิลานอยู่ สองศูนย์ นะครับฟิออเรนติน่าชนะไปแล้ว เราต้องชนะนะครับเพื่อทำแต้มไล่ตามมิลานเข้าไปครับ ครึ่งหลัง
The second half underway.
แล้วครับเริ่มเคลียร์ บอลครับ
Will the players respond to their respective managers' half-time team talks?
เรจิล่าบุก จากซ้ายไป ขวา เคโปะไป ได้ไหมครับโอ้โห
They've switched sides for the second half. Carobio.
เดยันไม่ไหวเลยครับว่าไงครับหลุดมาแล้วประตูเรามือ
Amoruso.
สอง
And he goes for it.
โกมือ สองนี่แหละ
Maybe miss it.
ครับทำ
It was off target though.
เสียวแล้ว
A goal would have given them the confidence boost they so desperately needed, Trevor.
โอ้โห หลุดเป็นช่อง เลยครับกองหลัง
You're right, Peter. They have to keep making the chances up front if they're to get that equaliser.
อือหือ ประมาทไม่ได้ครับประตูมือสอง
Here's Adriano.
โอ้โห
Nesto. All one here. Here's Crespo.
โอ้โหแทงไม่ขาดครับ เคปโปได้อยู่ เคปอ้าวฟาวครับ
Helped him illegally, says the ref. Giosa. They give away possession.
อ๋ออาเดโน่ครับอาเดโน่แหวกไปแล้ว โอ้โหไม่ผ่าน
No, it's been snuffed out.
โอ้โห อาเดโน่ยังได้อยู่
Dejan Stankovic.
อือหือข้ามฟากไปซะแล้วครับ
Cruz. Got the all-important touch on the ball there.
โอ้โหตัด ได้ คุดส่งอย่างนี้ ต้องรีบลงไปช่วยกันหลังครับเออเออโอ้โห
Orlando Bianchi.
แหวกไม่ได้ครับ เอ
On the ball here.
อ โอ้โหไปไม่ได้ครับ
Well worked to win possession. Crespo.
ไปครับเดยัน
Here's Dejan Stankovic. They won't say no to another goal, and a good delivery here puts it in nicely.
อาเดโนมงโอ้โห ไม่ได้
Well, it was quick thinking from the defender to block the cross. Corner kick.
They'll battle for this in the middle.
โอ้โหไม่ถึง ไม่ถึงเคปโปเยินเลยหัวครับ
Defence cuts out that through ball. Mesto. fifteen minutes of the second half gone. Get the ball back.
ได้ทุ่มอยู่ครับอินเตอร์ได้ทุ่มอยู่อ้าวไม่ใช่ครับเรจิน่าได้ทุ่ม เตอร์ตัดไม่ได้ โอ้โหส่งไม่ส่งครับจังหวะไม่ตอนแรก ไม่ส่งครับ
The keeper has to deal with it.
อือหือ อินเตอร์ได้บอลอยู่อ้าวกองหลังเล่นอย่างนี้โอ้โห
Rocco controls it well. Ball held on to there. Maxwell. Dacor. Pushing further forward.
โอ้ดักโก้
In possession and getting forward here. Cruz.
โอ้โหคูด
On the ball here.
ช้านี่หว่า อือหือ
And Crespo.
ได้ทุ่มครับอือหือ
Throwing.
อ้าวเราเสียทุ่มที่เคปโปเหรอครับเนี่ย
De Rosa.
อืม
Ball given away. They're just not clicking with each other.
ได้ไหมครับโอ้โห
Amoruso. Alessandro Lucarelli. Aronica. De Rosa.
โอ้โหกองหลังเราไม่เคยเฮียครับ
Get a free kick in a very dangerous position.
ฟาวเลยเสียเหลืองไหมเนี่ยโอ้ โห
Can they do something with it? There it is.
ประตูมือสองโอ้ โหปัดออกอีก
Pops it away. That's pushed behind by the keeper. Corner.
เก็บโปต้องลงมาช่วยหลังเลยครับ
To the target in the middle.
โอ้โห
Well, they made the chance, but the shot swings past the right post.
ต รงกรอบนี่เข้าไปแล้วนะครับ ไม่มีใครบังเลย
So an equaliser then would have changed the game, Trevor.
Absolutely, pulling it level is what they want, but they just need that little bit of quality in front of goal to do it.
อื ม
We've reached the last fifteen minutes.
ตาย
Well found there.
อึ๊บ
It's low.
โอ้โห ตบเข้ามาไม่มีตัวครับ โอ้โห
And Dacor.
โอ้โห
Wins possession to stop the attack.
ตัดไม่ได้ ครับ ต้องช่วยกันอยู่ครับ
Good interception here.
เดอะเกาว่าไงครับ
Here's Dacor.
ไม่ไปโอ้โห
Ball not given away here. Adriano.
โอ้โห ว่า ไงครับยิง
Can he counter up here?
ไหมครับรอแล้ว เอาทางไหนแน่วันเนี้ยโอ้โหไปไม่ถูกเลย
A decent ball. And Dacor.
ไปครับยิงเลย
Could get a shot away.
เดยัน
Dejan Stankovic.
โอ้โห เดยันไม่ ยิงจังหวะแรก
And that shot comes off the keeper's gloves and out of play.
โอ้โห
It's a corner.
It's into the middle.
เคปโปโอ้โห ไม่ได้ครับ
That'll be another corner.
โดนบังซะแล้วเคป โป
Drives it to the middle.
อืมไม่ได้ครับ
Good clearing header. Gets it.
โอ้โหโดนแทบจะโดนเสียบเลยครับ
Maxwell. They're moving well down the left-hand side. Within shooting range. A terrific goal.
โอ้โหสองศูนย์ครับ
They just can't stop scoring.
เซซ่า
Just a few minutes before the end of the game. Great goal from the midfielder. It could be the turning point in this match. They got the goal they wanted and can take the credit for it.
A goal like that will always give your team a huge boost.
แม็กเวลส่งไปครับ เซซ่าครับเซซ่าหมุนครับ ยิงครับ อินเตอร์นำไป สองศูนย์ แล้วครับ
They've conceded the goal at the worst time imaginable, Trevor.
Yes, that was a deadly blow. They need to score quickly to haul themselves back into it.
Three more minutes is being shown on the board.
เออ
Giosa. Fine through ball down the middle. Amoruso.
ประตูอ่า
Superb interception in the box. Still on the ball here.
อาเดโน่แหวกไปแล้วครับ
There's not a lot of support.
โอ้โหเคปโปไปแล้วยิงไหมครับ ไม่ได้ยิงครับ โอ้โห
Still with possession. They can attack from here. He wants the chance for a good delivery.
โอ้โหไม่โยนไม่ส่ง
Win possession, and nothing.
เสียกันเองเลยครับ
There's the whistle, that's it.
หมดเวลาครับอินเตอร์ชนะไป สองศูนย์ครับอาเดโน่กับเซ
Simply magnificent performance by the players here who put in absolutely everything.
ซ่าครับ
All the hard work has paid off, and they've come away with a wonderful win.
ลูกนี้ ครับ
What for you was the decisive factor, Trevor?
ไม่ได้ครับติดผู้รักษาประตูครับ
I think their determination gave them what they wanted.
เดอะเขายิงตรงตัวครับ
So it's now time for us to leave tonight's coverage. My thanks go to Trevor.
ลูกนี้ครับเคโป
I've enjoyed every minute of it, Lee.
โยนไปครับอาเดโนมงเลยครับ
And from the two of us, good night.
ลูกนี้ครับเคโปยิงติดครับ ต้องรีบยิงครับก่อนจะโดน ปะทะ เกือบไปครับลูกนี้ครับถ้าตรงกรอบก็เข้าแล้วครับไม่มีตัวประกบกองหลังเขาดีๆเลยไม่ได้ขึ้นด้วย ลูกนี้ครับโอ้โหส่งไปจังหวะแรกไม่ยิงครับ ลูกนี้ครับ รวมเลยนะครับอินเตอร์ครองบอลห้าสิบยิงไปเจ็ดเข้ากรอบไปห้าเป็นสองประตูนะครับ เรจิน่าครองบอลห้าสิบยิงไปสี่เข้ากรอบหนึ่งไม่เป็นประตูนะครับโอ้โหมิลานชนะ สี่ศูนย์ ปาเลโมชนะ หนึ่งศูนย์ ฟิออเรนติน่าชนะ สามศูนย์ ลาซิโอเสมอเมสซิน่า สองสอง เซน่าแพ้อูเนเซ่ สามศูนย์ เอมโปลีชนะ หนึ่งศูนย์ แอตแลนตาโตริโนเสมอคิโว หนึ่งหนึ่ง ซามโดเรียชนะ สี่สอง กายาลี่ โรม่าชนะ สองศูนย์ โอ้โห เคโปเราได้เจ็ดเลยนะครับ Man of the Match จากลูกส่งครับ อาเดโนนาทีที่สิบหก แปดสิบแปด เซซ่าครับ สกอร์รวมครองบอลห้าสิบนะครับอินเตอร์ครองบอลห้าสิบเรจิน่าห้าสิบ ในนาทีที่ศูนย์ถึงสิบห้านาทีนะครับอินเตอร์ครองบอลห้าสิบสามเรจิน่าครองบอลสี่สิบเจ็ด สิบห้าถึงสามสิบนี่อินเตอร์ครองบอลสี่สิบสามโอ้โหเรจิน่าครองบอลห้าสิบเจ็ด นาทีที่สามสิบถึงสี่สิบห้านะครับอินเตอร์ครองบอลสี่สิบ เรจิน่าครองบอลหกสิบพอเริ่มครึ่งหลังนะครับสี่สิบห้าถึงหกสิบนี่อินเตอร์ครองบอลห้าสิบห้า เรจิน่าครองบอลสี่สิบห้านะครับ หกสิบถึงเจ็ดสิบห้านี่อินเตอร์ครองบอลสี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เรจิน่าครองบอลห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์นะครับเจ็ดสิบห้าถึงเก้าสิบนี่ อินเตอร์เราครองบอลต้องหกสิบสามเปอร์เซ็นต์ เรจิน่าครองบอลสามสิบเจ็ดนะครับ อันนี้เป็นจังหวะ จังหวะแรกนะครับอาเดโน นาทีที่สิบห้าก่อนนะครับเป็นเดอะเกาส่ง นาที ที่สิบห้านี่ครับเคโปส่งให้อาเดโนนะครับ นาทีที่สิบเอ็ดก็ ไม่มีอะไรครับประมาณนี้ นี่เตะมุมครับมงออก นี่อีกลูกหนึ่งครับ เดยันครับเดยันยิง เคโปเบอร์สิบเอ็ดส่งครับเดยันยิง ไม่เข้าครับ เปลี่ยนตัวไม่มีครับ อันนี้แอเรียการบุก ของอินเตอร์นะครับการบุกจะอยู่อย่างนี้ อันนี้คือฟรีคิก ฟาวไปสามนะครับ ใบเหลืองไม่มีครับ คอร์เนอร์คิกไปสี่ ข้างซ้ายไปสองข้างขวาสองครับ ส่วนของ เรจิน่าเรจิน่านี่ก็ ฟรีคิกไปหนึ่งครั้งข้างขวานะครับ ไม่มีเหลืองไม่มีอะไรเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูอันดับตารางคะแนนนะครับ นัดหน้าเราจะแข่งบอลถ้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดู ตารางคะแนนก่อนนะครับยังคงตามมิลานอยู่เหมือนเดิมครับ มิลานแปดสิบหกอินเตอร์เราแปดสิบห้านะครับ โรม่าเจ็ดสิบเก้าฟีออหกสิบห้านะครับ เดี๋ยวเราไปดูอันดับดาวซันโวครับโอ้โหเจราดิโน่ยี่สิบห้าประตูไปแล้วครับ อินซากี้ยี่สิบสองครับ นัดหน้านัดต่อไปนี่นะครับเราจะไป อิตาเลียนครับครับรอบ semi-final ครับรอบรองชนะเลิศนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็คงจะจบการแข่งขันแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะเจอนัดหน้าในบอลอิตาเลียนคัพนะครับ รอบรองในนัดที่สองนะครับนัดแรกเราชนะมา สองหนึ่ง นะครับ สวัสดีครับ